ผมก็ไม่ผมก็ไม่ทำหรอกนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มที่ดีมาก
อืม ค่ะ
ครับขอบคุณครับอ่ะสุดท้ายป้าโรส
หลวมตัวไปแล้วใช่ไหมคุณวิษณุค่ะป้าโรสมาแล้วนะคะ ก็สถิติอย่างที่บอกไว้คือหกร้อยเล่ม คนที่ชวนคือพี่ดาเนตรอมพรเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าตามไม่ทันซะแล้ว
เพราะเวลาว่างน้อยไง
เราบริหารเวลาเก่งค่ะ เนื่องจากว่าตื่นเช้านะคะ ตื่นเช้าก็ใช้เวลาเช้าเนี่ยแหละค่ะมาอ่าน อ่านหนังสือก่อนที่จะเข้าทำงาน เคยฟัง เคยฟังหนังสือที่ป้าโรสอ่านไหมคะ เคย โอ้แฟนคลับเยอะมากเลย
แฟนคลับเยอะ
นะคะ อ๋อ นี่เจ้าของน้องทิวาก็มานี่ เจ้าของหนังสือยังค้างอยู่อีกหนึ่งเล่ม อย่าเพิ่งทวงนะ <laughs> ก็ก็ภูมิใจมากเลยนะคะ ที่ว่าได้อ่านหนังสือให้กับน้องๆ แล้วก็หนังสือที่อ่านเนี่ยมีประโยชน์กับตัวคนที่อ่านด้วย เพราะว่าบางเรื่องเนี่ยเราไม่ทราบ แล้วก็ได้ทราบจากหนังสือที่เราได้อ่านเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ทำให้เราเพิ่มเพิ่มความรู้ขึ้น ก็ขอบคุณน้องๆที่มอบหนังสือมาให้อ่านนะคะ แต่ว่าอย่าทวงนะ เดี๋ยวเครียด <laughs> ค่ะ ก็แค่นี้ค่ะ แล้วก็จะอ่านต่อไปจนกว่าเสียงจะไม่มีค่ะ
ครับ ครับผมอ่ะขอบคุณด้วยนะครับนะฮะจากชมรมอาสาสมัครช่วยคนตาบอดนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีของที่ระลึกมอบให้ด้วย
ขออนุญาตหน่อยนะคะ
ครับ
คุณกันพลสงครามก็เป็นอาสาสมัครนะคะ แล้วคุณนัชนันด้วยนะคะ เราเราเราไม่ยอมเสียเปรียบอะค่ะ
อ๋อเราแนะนำตัวไป
เชิญ
มา
แล้วครับ
เลยค่ะเชิญเลย
มาแนะนำตัวด้วยนะคะ
เราแนะนำเราแนะนำและแนะนำไปแล้วฮะ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับนะฮะเดี๋ยวมีของที่ระลึกจากทาง มูลนิธิด้วยนะครับมอบให้นะฮะอีกหนึ่งกลุ่มครับเมื่อสักครู่นี้เป็นกลุ่มผู้ผลิตหนังสือเสียงและผลิตสื่อโดยตรงนะครับอีกหนึ่งกลุ่มที่มีส่วนร่วมนะฮะเป็นเครือข่ายนะครับใน หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus ด้วยนะครับนะฮะเป็นกลุ่มผู้มอบรายการหรือว่าสื่อเสียงให้กับหนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับนำมาเผยแพร่นะฮะกลุ่มแรกเลยนะครับก็เป็น ผู้แทนจากรายการเปิดโลกสื่อสารขอเรียนเชิญคุณซาร่าพลอยสุวรรณนะครับบนเวทีเลยครับ
สวัสดีค่ะทุกท่าน ดิฉันซาร่าพลอยสุวรรณนะคะ เป็นหนึ่งในทีมงานผู้ผลิตรายการเปิดโลกสื่อสาร ซึ่งปกติเราก็จะออกอากาศทางสถานีวิทยุแห่งจุฬาลงกรณ์นะคะ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า ซึ่งทางรายการของเราก็ต้องบอกว่าได้รับเกียรติจากทางสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะคะ ได้นำรายการเปิดโลกสื่อสารขึ้นมาไว้บนเดซี่นะคะ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ ซึ่ง โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยถือว่าเป็นเกียรติอย่างมากที่เป็นส่วนหนึ่งของการช่วยขจัดความไม่รู้นะคะในด้านของ ไอ ที เพราะว่าทุกๆวันนี้เนี่ยเราต้องยอมรับว่า เรื่องของ ไอ ที อยู่ใกล้ตัวเรามากนะคะ ทางทีมงานของเราก็คิดแล้วก็ให้ความสำคัญกับคนทุกกลุ่ม ในส่วนของคนที่เป็นคนธรรมดาทั่วไปนะคะ ก็มีความสามารถในการที่จะเข้าถึงในเรื่องของความรู้ได้หลากหลายช่องทาง แต่ว่าคนที่เป็นผู้ที่มีความบกพร่องทางร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นผู้พิการทางสายตาทางหูหรือว่า ทางใดก็ตามเนี่ยนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าเราจะทำอย่างไรให้คนกลุ่มนี้สามารถที่จะได้รับข่าวสารแล้วก็ข้อมูลได้เท่าเทียมกันกับคนทั่วๆไป ซึ่งทางรายการของเราก็ให้ความสำคัญในตรงนี้มาตลอดนะคะ วันนี้เท่าที่ได้ฟังนะคะ ก็รู้สึกดีใจที่ทางคนที่เป็นคนตาบอด คนพิการทางสายตาเนี่ยจะมีแอปพลิเคชันนะคะ ที่เป็นช่องทางในการที่จะได้ค้นหาความรู้กันนะคะ ก็ ถ้าหากว่าในอนาคตทางสมาคมต้องการที่จะให้ทางรายการของเรารับใช้อะไรก็ยินดีนะคะ ก็สามารถที่จะรับฟังรายการของเราผ่านระบบ เดซี่ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ ได้นะคะ แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้รับเสียงตอบรับ แล้วก็ feedback จากทางผู้ฟังที่เป็นผู้พิการทางสายตามาด้วยดีโดยตลอดนะคะ ถ้าหากว่ามีอะไรที่เราพอที่จะช่วยเหลือนะคะ มีอะไรที่จะให้เรารับใช้ก็ยินดีนะคะ ขอสั้นๆเพียงเท่านี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณซาร่าพลอยสุวรรณด้วยนะครับ อีกหนึ่งกลุ่มครับที่อยู่ในส่วนนี้นะฮะนั่นก็คือรายการสวนอักษรนะครับ ขอเชิญผู้แทนจากรายการสวนอักษรครับ คุณกิติยาสินธุวรันสินธุวราวันนะครับ บนเวทีด้วยนะครับเชิญครับ
กิติยาสินธุวราวันหนึ่งในรายการสวนอักษรนะคะ ต้องขอแนะนำเพราะวันนี้มาสองคนก็คือน้องดาราการทองลิ่มคนสวย ซึ่งเป็นหนึ่งในรายการสวนอักษรเหมือนกันนะคะ เมื่อสักครู่นี้ก่อนที่จะขึ้นมาใจชื้นมากๆเลยมีเสียงกรี๊ดด้วยแสดงว่า ได้ได้ฟังกันใช่ไหมคะรายการสวนอักษร ก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอพูดถึง ความเป็นมาเป็นไปของรายการสวนอักษรนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะสืบเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ก็หลายปีมาแล้วเกือบ ยี่สิบ ปีนะคะ ท่าน ตอนนี้เป็นอดีตไปแล้ว ตอนนั้นเป็นผู้อำนวยการสำนักข่าวไทยนะคะ คุณชินรงค์คุณกิตาธิการก็มีดำริว่าอยากที่จะให้รายการมีรายการเกิดขึ้นรายการหนึ่งก็คือเป็นรายการที่อ่านหนังสือให้กับ คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ ก็กลุ่มเป้าหมายก็คือผู้ที่ ตื่นเช้า แต่ก่อนนั้นมีช่วง สี่นาฬิกาถึง ห้านาฬิกานะคะ แต่ณปัจจุบันนี้ก็ ขยับขึ้นไป สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกาอาจจะเช้านิดนึง ก็พอมีดำริแบบนั้นแล้วเนี่ยก็ทีมงานทุกๆคนนะคะก็อ่านหนังสือให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันเป็นลักษณะของแต่ละสไตล์นะคะคือผู้ดำเนินรายการแต่ละท่านก็ถ้าชอบสไตล์ไหนมันมีหลากหลายสไตล์นะคะคุณดารกา
ค่ะ ค่ะ อย่างรายการสวนอักษรนะคะ เราก็มีทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์เลยนะคะ อย่างที่ทราบคือแต่ก่อนนี้เวลาของเราเนี่ยตอนตีสี่ถึงตีห้า แต่ว่าตอนนี้ขยับไปเป็นตีสามแล้วนะคะ หลายคนบอกว่าไม่ไม่รู้จะรอฟังหรือว่าตื่นมาฟังดี เพราะว่าเป็นช่วงวิยามวิกาลมากๆนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครตื่นไม่ทันหรือว่านอนดึกไม่ได้นะคะ ฟังย้อนหลังได้นะคะ ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็มคอท ดอท เน็ต นะคะ เขาก็จะบันทึกเสียงรายการสวนอักษรให้เปิดฟังได้ทุกๆวันนะคะ ย้อนหลัง ส่วนผู้ดำเนินรายการแต่ละวันก็จะสับเปลี่ยนเวียนหนังสือกันไปนะคะ แนวธรรมะก็มีนะคะ แนวสุขภาพก็มี แนวประวัติศาสตร์ก็มีนะคะ ชีวประวัติมีเยอะเลยล่ะค่ะ ก็อยากจะให้ลองฟังกันนะคะ ซึ่งการที่เราจัดรายการเนี่ย เราก็จะบันทึกไว้เป็นซีดีด้วยนะคะ พอช่วงสิ้นปีเราก็จะรวบรวมเอาซีดีทั้งหมดนะคะ แล้วก็มอบให้กับทางสมาคมคนตาบอดเพื่อนำไปใส่ไว้ในห้องสมุดของสมาคมต่อไปนะคะ ก็เชื่อว่าคงมีหลายๆท่านเคยยืมไปฟังบ้างนะคะ ก็มีความยินดีค่ะ
จริงๆแล้วรายการสวนอักษรที่ทีมงานได้ทำเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของคุณภาพเสียงนะคะคุณภาพเสียงเนี่ยจะต้องชัดเจนแล้วก็สำหรับผู้ที่ดำเนินรายการแต่ละท่านเนี่ยรอเรือรอลิงจะต้องอักขระต้องชัดเจนเราก็อยากที่จะให้คุณผู้ฟังได้รับฟังข้อมูลแล้วก็ข่าวสารเนื้อหาสาระของหนังสือนั้นได้อย่างเต็มที่คือจริงๆรายการรูปแบบรายการเนี่ยแต่ละท่านก็อาจจะบางท่านก็อาจจะใส่เพลงบรรเลงนะคะ
ค่ะ
ก็สลับกันไปแต่ว่าอย่างอย่างของของดิฉันเนี่ยวันพุธนะคะก็ก็ เน้นเกี่ยวกับหนังสือสุขภาพสุขภาพตัวเองดิฉันจะชอบอยู่แล้วแล้วก็จะเปิดเพลง สุนทราภรณ์เพราะว่าตัวเองเนี่ยชอบอยู่แล้วด้วยเป็นชอบส่วนบุคคลก็คิดว่าคุณผู้ฟังหลายๆท่านอาจจะชอบด้วยนะคะจริงๆแล้วนอกจากผู้พิการทางสายตาแล้วก็ผู้สูงอายุก็จะตื่นมาฟังค่อนข้างเยอะมากด้วยนะคะแล้วก็
ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยเพราะว่า เรามีความภาคภูมิใจที่เป็นหนึ่งในหนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus เนี่ยนะคะก็นับจากนี้จะทำต่อไปแล้วก็จะสนับสนุนทุกอย่างนะคะถ้าเกิดว่ามีอะไรก็เราจะ
ค่ะ ถ้ามีมีข้อแนะนำอยากจะเสนอแนะก็บอกมาได้เลยนะคะ
ค่ะ
ทางคลื่นก็มี เป็น message ด้วยนะคะ ส่ง message มาก็ได้นะคะ ว่าอยากจะให้ปรับปรุงตรงไหน หนังสือเล่มไหนอยากให้หยิบขึ้นมาอ่าน อันนี้ก็แนะนำได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะขอบคุณขอบพระคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณนะครับขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านด้วยนะฮะจากรายการสวนอักษร
สวัสดีค่ะ
ก็ช่วงนี้ไม่น่าจะมีปัญหาสักเท่าไหร่ใช่ไหมครับในการลุกมาฟัง เพราะว่าฟุตบอลฟุตบอล เอ่อเตะพอดีใช่ไหมเปิดวิทยุไปด้วย ฟังทีวีไปด้วย ฟังทั้งสองข้างเลยนะฮะ นั่นคือในส่วนของกลุ่มผู้ที่มอบรายการที่ที่มีอยู่แล้วนะครับ มอบให้กับทาง หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับนำไปขยายต่อให้เราได้รับความรู้กันต่อนะครับ ในอีกส่วนหนึ่งนะฮะสำหรับกิจกรรมทุกอย่างจะเกิดขึ้นไม่ได้นะฮะถ้าไม่มีอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นผู้ให้การสนับสนุนในการดำเนินกิจกรรมต่างๆนะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณณัฐวุฒิอมรวิวัฒน์นะครับ จาก Read for the Blind นะครับ ที่จะมา ทำความรู้จักกับพวกเรานะฮะที่ได้มีโอกาสได้ เข้าไปร่วมกิจกรรมต่างๆ แล้วก็ทาง Read for the Blind เองมีกิจกรรมอะไรบ้างนะฮะที่จะ มา support มา service ให้กับ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus ขอเสียงปรบมือให้กับคุณณัฐวุฒิอมรวิวัฒน์ด้วยนะครับ
ครับก็ ผมณัฐวุฒิ มรวิวัฒน์นะครับก็วันนี้มาเป็นตัวแทนของ กลุ่มที่มาร่วมกันสร้าง Read for the Blind ขึ้นมานะครับซึ่งก็ มีคนมาเข้ามามีเข้ามาร่วมกันเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Samsung Google เอ ไอ เอส เอส ซี บี แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเราทำงานร่วมกับทางมูลนิธิคนตาบอดนะครับ อยากจะขอเล่าที่มานิดนึงครับว่าแนวคิดเราคืออะไรนะครับ เราเองก็เป็นอาสา อ่านหนังสือมาก่อนทุกคนแล้วก็เป็นเป็นอยู่ทุกปัจจุบันนี้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราเจอก็คือว่า ผมเองก็มีเพื่อนอีกหลายคนที่อยากอัดหนังสือเสียงนะครับแต่เขาอาจจะยังไม่มีโอกาสได้มาที่ห้องสมุด หรือว่าเขาอาจจะยัง ติดงานอะไรต่างๆนะครับมาไม่ได้นะครับผมเองก็มาแล้วก็มาฝึกอัดในโปรแกรม Daisy นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เจอในวันนั้นเลยในวันที่ไปอัดเนี่ยวันแรกเนี่ยก็คือเนี่ยครับอาทิตย์หน้าจะมีสอบแล้วนะครับแล้วน้องเขาฝาก textbook ให้กฎหมาย เล่มหนาเบ้อเริ่มเลยนะครับเหลือแค่สามวันแค่นั้นเองครับจะสอบแล้วเพิ่งอ่านไปได้ประมาณต้นๆเล่มแค่นั้นเอง ผมก็โอเคเราตั้งใจเต็มที่อ่าน อ่านได้ห้าหน้าเกือบสลบ <laughs> วิชากฎหมายนะครับก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะเราทำยังไงดีนะถึงจะทำให้หลายๆคนเนี่ยเข้ามาช่วยอ่าน ในเล่มเดียวกันได้ นะครับแล้วก็ อาจจะเป็นคนที่เก่งเรื่องกฎหมายมากกว่าผมก็ได้ที่จะมาช่วยอ่านกันนะครับ ก็เลยคิดว่าสิ่งที่อยู่ในมือเราทุกคนตอนนี้ส่วนใหญ่ไม่ใช่ทุกคนแต่ว่าส่วนใหญ่ในในสังคมเราเนี่ยก็คือโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับซึ่งใช้กันเยอะมากแล้วนะครับมันเป็นการอัดเสียงที่ค่อนข้างดีมากผมเองตอนวันนั้นก็ยังไม่แน่ใจนะว่ามันจะอัดเสียงได้ดีแค่ไหนแต่เรารู้ว่าเทคโนโลยีพวกสมาร์ทโฟนตอนนี้มันดีกว่าไมค์ธรรมดาเยอะมากแล้วนะครับเพราะว่ามันมีระบบการตัดเสียงรบกวนคือมันทำมาคิดมาเยอะแล้วนะฮะ ก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ทำแอปพลิเคชันนะครับบนสมาร์ทโฟนดีไหม อาสาเพื่อนๆผมอีกเยอะเลยที่ยังไม่เป็นอาสาแต่อยากเป็น ก็ไม่ต้องเดินทางนะครับอยู่ที่บ้านอัดเสียงเข้ามาได้ทีนี้ความยากคือทำยังไงให้มันมีตรงกลางอะระบบกลางเหมือนกับบรรณารักษ์หรือสารบัญของระบบเนี่ยที่มันลิงก์ สมมติอ่านสี่แผ่นดินบทที่หนึ่งบทที่สองบทที่สามบทที่สี่เนี่ยมาจอยกันได้ให้เกิดเป็นสี่แผ่นดินเล่ม เล่มกลางเล่มเดียวได้นะครับอันนี้คือความยากละ ก็ในที่สุดเราก็ไปชวนนะครับซัมซุง ซัมซุงนี่ปรนนาตัวคนแรกเลยบอกว่าขอช่วยเต็มที่นะทั้งหมดนี้เป็นการกุศลนะครับไม่ไม่ได้มีก็ขอปรบมือให้ซัมซุงเนี่ยมีตัวแทนซัมซุงมาด้วยครับ แล้วก็ เอ ไอ เอส Google เอ่อ เอส ซี บี ก็จอยด้วยเป็นเป็นการกุศลจริงๆนะครับ เดิมทีเราคิดว่าเราจะตั้ง เงินรางวัลให้เด็กไปพัฒนานะฮะแล้วก็กะจะจอยตอนจุฬาวิชาการ ตั้งไว้สักสองแสนอะไรเงี้ยแล้วโทรหา Google บอกขอให้คนชนะได้ไปเที่ยว Google ที่อเมริกา แต่พอมองผ่านมาถึงวันนี้แล้วปีกว่ากว่าจะทำเสร็จนี่เกือบปี นะฮะถ้าวันนั้นเราคิดตามแผนนั้นเดิมสงสัยไม่มีวันนี้ มันยากมากยากจริงๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการ edit เราเป็นอาสาทุกคนเราจะรู้ว่าการ edit สำคัญที่สุดนะครับ สองเนี่ยเราเราต้องขอ น้อม รับอย่างหนึ่งว่า เราขอเป็นหนังสือที่ไม่ได้เป็นคุณภาพสูงสุดนะครับเราเรารู้ดีว่ามาตรฐานของการอัดหนังสือในห้องสมุดหรือสถานที่ที่อัดทั้งหลายเนี่ยเราเน้นคุณภาพสูงมากนะครับแต่ทาง Read for the Blind เนี่ยมองว่า โปรแกรมหนังสือที่ระดับคุณภาพสูงสุดอันนี้เราก็ยังมีอยู่และยังเดินเดินหน้าต่อไป แต่เราขอ target กลุ่มที่เป็นหนังสือที่มีความเร็วสูงหน่อยเช่นบทความ นะครับหนังสือที่หลากหลายขึ้นเร็วขึ้นนะครับบทความต่างๆทางสุขภาพศาสนา วิทยาศาสตร์นะครับหรือกำลังจะสอบแล้วอย่างเงี้ยต้องขอให้หลายๆคนอ่านละไม่งั้นไม่จบเล่มแน่สอบไม่ได้แน่นะครับคุณภาพอาจจะไม่สูงสุดแต่ว่าได้เนื้อหาสาระนะครับก็อันนี้ต้องต้องขอเรียนไว้ว่าเราก็คิดมาเยอะเหมือนกันนะครับว่าว่ามันจะไปได้ไหมนะครับ ก็เรียนว่าถึงวันนี้ก็มีหนังสือที่ออกมาจาก Read for the Blind ทั้งหมดเนี่ย เก้าพัน เล่ม นะครับก็หมื่นเล่มแล้วนะครับแล้วก็ ในนี้เป็นบทความประมาณ สี่พันห้าร้อย บทความนะครับซึ่งเอาขึ้นทยอยเอาขึ้นไปใน หนึ่งสี่หนึ่งสี่ แล้วแล้วก็จะเป็น หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus ต่อไปนะครับส่วนหนังสือเนี่ยต้องใช้เวลา คิว ซี มากหน่อย นะครับก็ มีอาสาเข้ามาร่วมประมาณแสนคน นะครับสาเหตุที่เยอะเพราะว่าตอนนี้นั่งอยู่บ้านกินกาแฟแล้วก็อัดเสียงในมือถือได้แล้ว นะครับก็ก็เป็นความชื่นใจอย่างหนึ่งแล้วผมก็รู้สึก ดีที่ว่าจริงๆแล้วมีคนอยากร่วมกันช่วย คนตาบอดเนี่ยอยากมีมีคนร่วมกันช่วยเยอะจริงๆนะครับเพียงแต่ว่าพอเราเปิดช่องให้มีการช่วยกันได้มากและง่ายขึ้นเนี่ย เราก็เห็นว่าคนไทยเนี่ยมีมีใจที่อยากจะมาช่วยเนี่ยเยอะเยอะมากนะครับอันนี้ก็คือที่มา ของ Read for the Blind นะฮะแล้วก็ ใน Facebook Read for the Blind เนี่ยซึ่งซึ่งจะช่วยบอกอาสาได้ว่าหนังสืออะไรที่เป็น top ที่ที่คนตาบอดอยากจะฟังเนี่ยก็จะมีคุณอิกก็ช่วยเอาขึ้นให้ว่า top สิบ ของแต่ละอาทิตย์เนี่ยมีสัปดาห์เนี่ยมีมีหนังสืออะไรบ้างจะได้อ่านได้ ผมขอฝากประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงนะครับซึ่งเกี่ยวกับการช่วยเหลือคนตาบอดอันหนึ่ง เราเปิด Facebook Group อีกอันหนึ่งชื่อช่วยอ่านหน่อยนะ นะครับหลายๆคนก็เข้ามาพูดคุยกันเหมือนกันช่วยอ่านหน่อยนะเนี่ยเราต้องการจะ target สิ่งที่ไม่ใช่หนังสือแต่เป็นความต้องการในชีวิตประจำวันนะครับซึ่งตอนนี้มีคนอาสาเข้ามารออยู่ละพันคน มีคนตาบอดอีกหลายคนเข้ามาใช้บริการ นะครับเช่น พี่มีคนตาดีมาแวะบ้านผมสองวันที่แล้วปกติผมไม่เคยเปิดไฟในบ้านเลย คนตาดีคนนี้เขาลืมปิดไฟให้ผมหรือเปล่า ปรากฏลืมปิดไฟจริงๆนะครับก็เราก็ช่วยตอบไปใน Facebook ได้นะครับหรือว่า โรงเรียนสอนภาษา อยากจะสมัครให้ลูกเรียนภาษาอังกฤษแต่ว่าส่งมาเป็นไฟล์รูป นะครับคนพิการทางสายตาอ่านไฟล์รูปไม่ได้นะครับก็จะมีอาสาที่ช่วยอ่านให้ครับอันนี้ก็ฝากไว้นิดเดียวครับเผื่อจะช่วยกันได้ครับ
ใครที่มีจิตอาสานะครับอย่างที่คุณนัทฝากเอาไว้ทั้ง Facebook ช่วยอ่านหน่อยนะ อันนี้ก็เป็นเป็นแนวจิปาถะทั่วไป
ครับ
<laughs> ที่ที่คนตาบอดเองต้องต้องต้องสัมผัสแล้วก็ได้ได้พบเจออยู่เป็นประจำประจำวันอยู่แล้วนะฮะก็ถือว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับที่สร้างประโยชน์ได้ ผมว่าไม่เฉพาะคนตาดีไม่เฉพาะคนตาบอดนะนะฮะคนตาดีด้วยนะครับที่ไม่มีโอกาสที่จะเข้าถึงสื่อต่างๆนะครับโดยเฉพาะ ในเรื่องของหนังสือนะฮะสื่อความรู้ต่างๆที่อยู่ในหนังสือนะครับก็สามารถใช้บริการได้นะครับนะฮะขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณณัฐวุฒิครับอมรวิวัฒน์นะฮะจาก Read for the Blind นะครับนั่นก็คือเครือข่ายทั้งหมดนะฮะที่ มีบทบาทนะครับสำคัญในการช่วยเหลือนะครับสำหรับกิจกรรมของ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับนอกจากนี้เรายังมี partner นะฮะมี ผู้ที่ มีส่วนร่วมนะครับต่างๆมากมายเลยที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับอาจจะไม่ได้ขึ้นมาบนเวทีนะครับก็ก็เชิญที่เป็นสำคัญสำคัญเนื้อๆนะฮะขึ้นมานะครับ
สองรางวัลนะฮะอ่าผมจับ
คุณกันอยากรู้ไหมรางวัลใหญ่
อ้าวผมจับหนึ่ง
คือภาษาญี่ปุ่น <laughs> power
รางวัล Big Big Prize อย่างเงี้ย
เอ่อ
อ๋อ
โอ้ สรุปออกมาเป็นป้าโรสเออ
ต้องสังเกตกันนิดนึง อ่าป้ารู้
คนแรกรางวัลใหญ่ของเราคืออะไรคะ
อยู่ได้ยังไง นั่งรอลุ้นกันตั้งแต่ต้นแล้ว
อ๋อ